มีคันเร่งหน่อยๆมีคันเร่งหน่อย
เค วี มันต่ำไงมันก็เลยไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยกินก็จริงแต่มันสองลูกไงพี่
เฮ้ยมันเหลือเยอะว่ะ
ยังไงเราก็ต้อง safe ไว้ก่อน
เหลือสามแปดแปด
นั่นแหละ safety ไว้ก่อน
เหลือเยอะเนี่ยไปละ
อยู่บินบินประมาณสักห้านาทีก็พอนี่นะครับ P-61 นะครับงามๆนี่ นักบินสองท่านรอดตายทั้งคู่ฮะรอดตายทั้งคู่ฮะ นี่ดูก็บอกปืนเพียบ <laughs> เฮ้ยจริงๆข้างหลังนี่มันก็ใส่นักบินได้อีกใช่ไหม
ได้ได้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวไว้วันหลังไว้วันหลัง สวยงามครับผม
โอเค
โอเคครับมา first flight กันนะครับผม
อย่าอย่าเปิดคันเร่งนะมันไม่มี
P หกสิบเอ็ดยังไม่เปิดพี่ตัดคันเร่งอยู่
มันมันไม่มีที่จับ
ตัดคันเร่งอยู่
ที่จับยาก
ไปครับ P หกสิบเอ็ดนะครับของพี่กุ้งนะครับผม เครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินทิ้งระเบิด
ลงอย่าไปโดนตรงนู้นอีกนะ
เอาเลยพี่เนี่ยลมนิ่งๆ
ต้องลงต้องลงต้องลงตรงนี้ ตรงนู้นตรงผา ตรงนู้นหลุมเยอะไม่ต้องลงเส้นนี่แหละเส้นกลางนี่แหละ เนี่ยเส้นกลางนี่แหละ อ่าแจ๋วเลย
ครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับที่ต้องการที่จะ
โอ้แล้วพาเราเดินฮะ
first flight นะครับก็ยินดี first flight ให้นะครับผมไม่ได้มีค่าบริการอะไรนะครับแต่ว่าไม่ได้มีประกันอะไรนะครับผมต้องยอมรับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันอาจจะทำงานผิดพลาดได้นะครับผมแต่ผมจะ first ให้เต็มที่ทุกลำครับ ครับผมนี่นะครับ จากคลิปนะครับก็เห็นอาการบินนะครับว่าบินง่ายมากนะครับผมแล้วก็เสถียรนะครับเนื่องจากว่าใบพัดนะครับเป็นพิษกลับนะครับสวนทางกันจึงทำให้ลำเนี่ยมีอาการบิดจาก torque ของมอเตอร์เนี่ย เกือบจะเท่ากับศูนย์เลยนะครับซึ่งแบบเหลืออยู่น้อยมากนะครับผม โอเคครับ ลำนี้นะครับเป็นงานสเกลลำใหญ่นะครับผมมีแฟบสี่จุดแล้วก็มี retract พับล้อได้นะครับผม สวยงามมากนะครับเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดสมัยโบราณนะครับผม โอเคครับ ครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับ
เตรียมหุบล้อ
ที่เล่นตัวนี้รุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นงานค่ายไดนัมนะครับ ผมแนะนำนะครับก็คือให้เรา mix elevator ด้วยนะครับ
โอ้สบายพี่กุ้ง
เพราะว่าเวลาเราสั่งหุบล้อกลางล้อเนี่ยมันจะมีอาการนะครับ
ไม่เชิดไม่เชิด หุบล้ออยู่ละหุบล้ออยู่ละ
ก็คือ
หัวไม่เชิดใช่ไหม
พอเข้าใจใช่ไหมครับว่า
หัวไม่เชิดครับหัวไม่เชิด
พอซี จีของเครื่อง
เพราะว่าเรา
ลงเลย
บินเนี่ยมันมันเปลี่ยนนะครับ
มิกไว้เรียบร้อย
เพราะเวลาเราหุบล้อน้ำหนักจะ
เออโอเค
เอ้หุบล้อได้อย่างบินง่ายเลย
ถ่ายมาข้างหลัง มันก็จะมีอาการ
เออ
ไม่เชิดครับ
ท้ายหนักนิดๆนะครับ
นี่เปิดแฟบเป็นไงบ้าง
เครื่องบินเนี่ยจะหน้าเชิดเราจะเห็นได้เลยครับ แล้วก็เวลา ใช้งานแฟลปก็เหมือนกันนะครับผม
เปิดแฟบนี้ หัวหงายไหม
ก็เราถ้าเกิดว่าเรา
เอ
เออ
รู้สึกว่า
้ย
เออ
เราชอบอาการที่
เป็นไงวะ
เปิดแฟลปแล้วดาวเยอะ
หน้าไม่เชิด
เออดาว
แสดงว่า
ผมแนะนำให้เรา
เยอะเกินไปโอเค
เปอร์เซ็นต์เยอะไป
เปิดมิกเซอร์นะครับ
ไม่ต้องไปเปิดแม่มัน <laughs> เอาลงมาจับใหม่
เพื่อเวลาเรากางล้อ
ก่อนเพ
<laughs> ขึ้นก่อน
นะครับ
ราะว่า
ขึ้นก่อน
มิกไว้สิบห้า
ให้มีดาว
อ่าใช่
เปอร์เซ็นต์ไง
นิดๆสัก
ใช่ใช่
เยอะไปเยอะไป
ประมาณห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
ก็ได้ครับสำหรับลำนี้นะครับ
อ๋อ
แล้วเพื่อนๆจะเห็นเลยครับว่าอาการบินของเขาเนี่ยมันจะเสถียรทั้งตอนเราบินปกติ
โอเคครับเตรียมลง
แล้วก็ตอนที่เราหุบล้อกลางล้อครับผม
แต่แต่ระบบระบบล้อใช้ได้ระบบแฟบใช้ไม่ได้
ลองดูนะครับ
ระบบแบบมันยังไม่ลงตัว
ได้ ล้อพอดีเลยอืม มีคันเร่งหน่อยๆโอ้โหไม่ยอมลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์สบายๆเลย
เออ แม่เอ้ย คล้ายบินบินบินโคตรนิ่งเลยเนี่ย
มันนิ่งเพราะว่าใบใบมันพลิกกลับไงพี่สวนซ้ายสวนขวา
เออ
โอ้กำลังเหลือๆ
<laughs>
โอ้กำลังเหลือๆ โอ้กำลังเหลือๆเลย
เออ
โอ้โห
โอ้
aileron พี่น้อยนะใช่ไหม
ยฮะ
aileron ไม่ได้เปิด
น้อยน้อยน้อย
ครับตรงจุดนี้
ร้อยใช่ไหม
ห้าสิบหกสิบเนี่ย
นะครับจะเป็นการทดสอบตัวลำนะครับผมทดสอบความแข็งแรง
ว่าแล้ว โอเคเตรียมลงครับ
ลำนี้กะไม่บินโลดโผนไงกะบินสวย
ด้วยการ loop การ roll นะครับ ซึ่งก็ผ่านนะครับด้วยดีกำลังมอเตอร์เหลือๆสบายๆเลยครับ
อันนี้คน test ความแข็งแรง
เพียงแต่ว่าในคลิปเนี่ย
ปัญหาครับตีลังกาโค้งสว่านได้ปีกไม่กระพือครับ
เปิด rate ของ aileron เอาไว้เพียงแค่
เตรียมลง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่จะบินลำนี้แล้วเล่นท่าโค้งสว่านตีลังกาเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เปิดร้อยไปเลยนะครับ เพราะว่า aileron เนี่ยมันมีอยู่ปลายปีกไม่เยอะมากนะครับ มันจะทำให้อาการบินเนี่ยได้ดังใจเรา
มีคันเร่งหน่อยๆมีคันเร่งหน่อยๆเออ
มากขึ้นนะครับผม งดงามมากครับ บินง่ายครับผมแล้ว
เอ้ ย
หยุด เป็นต่อมิก
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ